สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับวันนี้อยู่ที่ร้านนะครับเพราะว่าจะเอาล้อมาโชว์ให้เพื่อนๆดูครับเพิ่งจะส่งตรงมาจากประเทศจีนเลยกับล้อแบรนด์ MFZ นะครับที่เมื่อวานนี้ทำ ใส่เข้าไปใน Forza350 แล้วโอ้โหว้าวๆเลยเพราะว่ามันสวยนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะเอามาให้ดูกันเพราะเนื่องจากว่ามี หลายๆสีเลยเข้ามาใหม่นะฮะแต่ต้องบอกก่อนว่าที่เห็นทั้งหมดเนี่ยมีเจ้าของหมดแล้วนะครับแค่เอามายั่วให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะฮะราคาค่าตัวของเขาตอนนี้เปิดอยู่ที่ 39,500 บาทตรงไซส์ตรงรุ่นของ New Forza350 เลยเดี๋ยววันนี้พามาดูครับว่าแต่ละสีนั้นจะโดนใจหรือเปล่าเพื่อนๆก็คอมเมนต์ได้ว่าชอบสีอะไรนะครับถ้าเกิดว่า ชอบสีไหนผมจะได้ดูว่าเอ้ยมันน่าสนใจเพราะเนื่องจากว่าจะมีอีกคนหนึ่งที่เขากำลังสั่งอยู่เหมือนกันนะฮะวันนี้มีคันหนึ่งสีม่วงรออยู่ใส่อยู่แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือโอด็อกเตอร์เลสซิ่งครับกำลังจะดูอยู่ในไลฟ์นี่แหละว่าวันนี้จะเอาสีอะไรดี
คอมเมนต์มาแล้วผมพูด
ฮะ
คอมเมนต์มาแล้วโอด็อกเตอร์
โอ้มาไวมาไวอ่ะเรามาเปิดดูกันเลยนี่ก็คือกล่องของ MFZ นะฮะมาจากประเทศจีนเลยนะครับเพิ่งจะส่งมาถึงนะครับเริ่มจากเอาเป็นตัวไหนดี Purple แล้วกัน Purple นี่ Purple Purple วันนี้ มีเจ้าของแล้วแน่นอนเพราะว่าเจ้าของก็คือ ลูกเจ้าแม่บาร์โฮสนะครับ ที่ตอนนี้รถอยู่ในร้านน้องชาวเดอร์ฮะรถชื่อชาวเดอร์นะครับ อ่ะ มากรีดดูกัน วงแรก อันนี้แกะสดๆเลยนะครับเพราะว่าผมเองก็ยังไม่เห็นสีจริงเลย ตัวอย่างเช่นสีของผมที่เป็น Gold Titanium ผมเองยังไม่รู้เลยว่า ตัวจริงมันสวยหรือเปล่าเพราะเห็นแต่ในรูปที่โรงงานจีนส่งมาให้นะครับ อันนี้ก็จะเปิดให้ดูกันเลยนะฮะ นี่ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าทุกวงมีเจ้าของหมดแล้วนะครับ แล้วก็สามารถจะสั่งได้ที่หลายที่นะครับมี dealer หลายที่เลย
คุณตามบอกว่า Exciter มีไหม
Exciter จริงๆ MFZ เขามีทำไว้นะแต่ว่าราคาสู้ไหวไหมล่ะ เนี่ยเดี๋ยวดูก่อน แต่นชุดแรกนะครับก็คือล้อสีม่วงโอ้ โหว้าวเลยว้าวเลย สวยว่ะ นี่ ล้อสีม่วงฮะ อ่ะยกมาอย่างนี้เลยอ่ะ นี่สีม่วงแท้ๆเลย ม่วงแน่นอนม่วงแบบม่วงสะใจเลย ม่วง MFZ นะครับเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็ล้อหน้านะครับน้ำหนักเบาเบานะฮะไม่หนัก
ปอยถามจีอโน่มีไหม
เจียโน่กำลังเข้ามาเจียโน่นี่มีคิวเยอะมากสำหรับคนที่สั่งและสวยด้วยนี่เบาเบาหวิวเลย อันนี้คือสีม่วงนะฮะสำหรับล้อหน้า แล้วก็เดี๋ยวเรามาแกะล้อหลังดูกันต่อดีกว่า อันนี้เจ้าของนะครับ เจ้าแม่บาร์โฮสที่พัทยานะครับยังไม่ได้เห็นของตัวเองเลยนะครับผมมาแกะกันก่อน มีสติกเกอร์แถมมาให้พร้อมกับคู่มือการติดตั้งพร้อมบูทด้วยนะครับ มาดูล้อหลังกัน
ฟอสหรือ CNC ครับ
ล้อฟอร์ดครับฟอร์ดครับ ที่นี่เน้นฟอร์ดครับ ออกมาแล้วสำหรับ ล้อหลัง ล้อหลังนะครับล้อหลัง ราคาคู่หนึ่งอยู่ที่ 39,500 บาทนะครับล้อ MFZ น้ำหนักเบาครับ สวยงามโอ้โห มีนี่ เราไม่มีปัญญาซื้อล้อ MFZ เว้ยเราก็ เอาอันเนี้ยไปใส่ดุมซี่ลวด Exciter ไงตามเขาท้าป่ะแล้วก็หมุนนะโอ้ยเป็นไวรัลด้วยเฮ้ยแจ๋ว ทำเลยฮะ <laughs> ไวรัล นี่ สวยอันนี้ล้อหลัง นี่ล้อหลัง สีม่วงนะครับอันนี้สีม่วง อ่ะจบไปหนึ่งสี อันนี้คู่นี้มีเจ้าของแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปใส่ ในบ้าน อันนี้สีทอง ทองชุดนี้น่าจะเป็นทองที่ไม่เหมือนทองที่ผมใส่ เพราะว่าทองที่ผมใส่นะมันเป็นทองแบบทองโคตรทองทองแจ๋นๆเลย เดี๋ยวมาดูทองนี้กันว่าทองนี้จะเป็นยังไงเห็นเขาบอกว่าทองนี้ก็จะเป็นแบบทองแบบแนวสุขุมหน่อย ซึ่งผมเองก็ยังไม่ได้เห็นนะ โรงงานส่งมาให้แบบไหน เราก็จะดูพร้อมๆกันพูดง่ายๆก็คือเปิดซิงพร้อมๆกันเลยเนี่ย นี่คือสีทอง สำหรับสีทองเดี๋ยวแกะแค่ล้อหน้าพอนะขี้เกียจเก็บ เหมือนเดิมนะครับเฮ้ยสวยว่ะ หูยสีทองแม่งสีทองแบบมาเชสเลยเดี๋ยวดูนะนี่ สีทองสวยเลยสวยกว่าของผมเยอะเลยอ่ะ
ขอราคาอีกรอบหนึ่งครับ
39,500 บาทครับ นี่ครับทองนี้แบบโอ้โห โคตรสวย ว้าวนะว้าว นี่มันทองมาเชสเลยอะ น้ำหนักเบานะครับมันเป็นล้อฟอสแท้ๆนะครับนี่ไม่เชื่อลองดูนี่จอกกล้องจิ้มมาเลยแทงมาเลย ฟอสอลูมิเนียม ฟอสอลูมิเนียมนี่เห็นไหม สวย แล้วก็มันจะมีพวกฮับมีลูกปืนมีบูทใส่มาให้เสร็จสับเลยนะครับ ฉะนั้นก็เพื่อนๆที่อยากจะใส่ก็สามารถที่จะซื้อไปใส่แล้วก็ไม่ต้องแปลงอะไรเลยครับอันนี้คือตรงรุ่นนี่คือสีทองฮะ ต่อไป สีอะไรวะ สีเขียวสีเขียวรู้สึกว่าเขียวนี่โอด็อกเตอร์เลสซิ่งเขาจะคอดูอยู่ มาดูสีเขียวกัน ถ้าสีเขียวโดนใจก็เอาสีเขียวไปเลย ดูนะ นี่เราแบบว่า unbox แบบ ชัวร์ๆเลยนะเพราะว่ายังไม่ได้มีรอยแกะเลย ก็ขอบคุณโรงงาน MFZ นะครับ เอามาให้เปิดซิงกันก่อน อย่างที่บอกนะครับทุกวงมีเจ้าของหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้สั่งได้ครับ 39,500 บาท นี่สีเขียว สีเขียว เฮ้ยสีเขียวก็สวย สีเขียวก็สวยเนาะ สวยอะ สวยก็ทองเด็กอ้าวจริงๆนะ เขียวสวยเขียวใส่กับสีขาวสวย แล้วก็ข้อดีก็คือมันจะมีจุบลมมาให้ด้วยนะครับจุบลมเป็นข้องอ90ด้วย มีซีลมาให้มีบูทล้อมาให้มีครบหมดนะครับมีฮับสำหรับใส่จาน ดิสได้ อันนี้สีเขียว โอเคไหม โอเคป่ะ โอเคไหมโอสีเขียว ไม่รู้เหมือนกัน สวยป่ะ เดี๋ยวจากสีเขียวเสร็จเราไปดูสีอื่นต่อ เดี๋ยวเก็บของกันเดี๋ยวหลงเดี๋ยวลืม สีอื่นก็ยังมีอีกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าสีอะไร ต่อไปจะเป็นสีอะไรเนี่ยสีแดงสีแดง จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อน สำหรับคนที่แบบว่าชอบในแนวของการแต่งแบบจี๊ดจ๊าดสีแดงนะครับเรามาดูกัน ล้อเป็นล้อฟอสแท้ๆนะครับแล้วก็น้ำหนักเบามาก แล้วก็จุดศูนย์ถ่วงดีมากคือพูดง่ายๆคือใส่เข้าไปเนี่ยแทบจะไม่ต้องถ่วงล้อเลยครับเป๊ะ เอาล่ะนี่คือล้อสีแดงครับเพื่อนๆมาดูสีแดงกัน สีแดง ฮึบ อ๋อ สีแดงก็จะเป็นแบบแดงแบบกึ่งๆเขาเรียกว่าแดงอโนไดซ์ นี่เฮ้ยก็สวย อันนี้สีแดงครับ ถ้าเกิดว่ารถเป็นรถสีน้ำเงินใส่ล้อแดงสวยปี๊ดเลย รถ
สีน้ำเงินมีไหม
สีน้ำเงินมีครับเดี๋ยวจะผ่าให้ดูต่อไป อันนี้ให้ดูสีแดงก่อน สีแดงก็สวยนะ รถสีน้ำเงินใส่สีแดงสวยครับรถสีดำใส่สีแดงก็ดุครับรถสีขาวใส่สีแดงก็ดูดีครับ ก็สวยหมดแหละ แต่ว่าอย่างที่บอกคือล้อชุดนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ถ้าอยากได้ก็เดี๋ยวลองดูนะว่าเจ้าของคือใคร เก็บก่อนเก็บก่อน อันนี้สีแดงนะ ต่อไป ตามเรียกร้องตาม request ก็คือ สีอะไรวะ สี อันนี้สีทองสีทองแล้ว เดี๋ยว เก็บของกันของเยอะจัด ต่อไปเป็น สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน อันนี้คือสีน้ำเงิน อันนี้ purple มีแล้วแล้วนี่อะไรอีกวะ น้ำเงินอ๋อน้ำเงินมีมาสองเดี๋ยวมาดูน้ำเงินกัน น้ำเงินก็สวย จริงๆผมก็ชอบสีน้ำเงินนะ
มีโช้ค YSK Euro Giorno ไหมครับ
สั่งได้ครับ อยากได้สั่งมาครับ ถ้าของไวเลสสั่งได้หมดนะครับ มาดูกัน อันนี้คือสีน้ำเงินน้ำเงินนะฮะ ดังดูว่าน้ำเงินประมาณไหนน้ำเงินออกม่วงหรือเปล่า แต่ผมว่าน้ำเงินเนี่ยเป็นน้ำเงินสด MFZ น่าจะใส่แบบสีสดๆมา โอ้โห เฮ้ยน้ำเงินสวยว่ะ เอาจริงๆนะน้ำเงินสวยกว่าม่วงอีก สวยเลยอะ สวยมากใช้คำว่าสวยมาก สวยเนาะ โอ้วันนี้แบบโดนใจเลยอะสีน้ำเงิน เป็นงานฟอสนะครับน้ำหนักเบา ไม่ใช่งาน CNC นะครับฉะนั้นตัวของแม็กนั้นจะทนทานมากตกหลุมก็ไม่แตกนะครับจะแค่ดุ้งๆแล้วก็ สามารถที่จะรีดได้ นี่คือสีน้ำเงินนะ เพื่อนๆดูแล้วชอบสีไหนมากกว่ากัน ตอนนี้ที่เราแกะมาก็คือมีม่วง
ขอดูล้อสีม่วงอีกรอบนึง
ได้อันนี้คือวันนี้ที่เราแกะมาเนี่ยก็จะมีสีม่วง สีน้ำเงินสีแดงสีเขียวสีทองนะครับ ที่ขาดตอนนี้ยังขาดอยู่คือสีชมพู สีม่วงคืออันนี้นะ นี่ม่วง อันนี้คือสีม่วงนะครับ สีม่วงอันนี้ เราก็ จะโชว์เพื่อนๆอีกทีแล้วกันเอาละนี่ครับสีม่วง สีม่วง 39,500 บาทนะครับสำหรับล้อตัว MFZ สำหรับ Forza 350 ครับ โอเคไหม
ชอบสีน้ำเงินครับ ราคาหน้าร้านเท่าไหร่ได้เลยไหม
ราคาหน้าร้านก็ 3950 นี่แหละครับ 39500 ครับได้เลยไหมเดี๋ยวต้องถาม ก่อนว่าตอนนี้เจ้าของก็มีหมดแล้วล่ะแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดว่าปล่อยได้ผมก็ปล่อยให้ได้เลยนะ นี่ปะอันเนี้ยชุดเนี้ยอย่างที่บอกคือสีม่วงมีเจ้าของแล้วเพราะว่ามันมีรถคันหนึ่งทำคอนเซปต์ก็คือคอนเซปต์คือขอเป็นสีม่วงม่วงนะครับ อยู่ด้านใน คันนี้ตอนนี้ก็ประมาณโดดไป 330,000 แล้ว ดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่ว่ามีแน่นอนนะครับ นี่แก๊ง Forza นี่ เราจะมาใส่สีม่วงกับคันนี้นะครับนี่ ตอนนี้รอท่อครับท่อ GP สีม่วงอยู่ปลายม่วงยังไม่เสร็จเฮียปานบอกว่าโรงงานช้าโรงงานทำสีช้ามาก ลูกค้าก็ request เป็น GP Racing เท่านั้นนะครับ เป็นสีม่วงอันนี้เอาท่อผมมาใส่ก่อนเพราะผมมีอยู่นะฮะ ก็ ชุดนี้น่าจะใส่อยู่กับคันนี้แบบเด่นๆเลย ตอนนี้ ทำไปงบประมาณอยู่ 330,000 บาทแล้วนะครับ ไม่รวมตัวรถนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่หนักๆอยู่สำหรับเรื่องของการแต่งรถนะครับของแต่งนี่ราคาท่วมรถไปแล้ว ท่วมไปซื้อ Forza ได้2คันแล้วอะใช่ไหมล่ะ 330,000 จริงๆเติมอีกยังได้เลยนะครับเพราะว่ายังมีของให้เติมเล่นอีกหลายๆอย่างเลยแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูว่าทางเจ้าของเขาอยากจะเติมหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้ทำเครื่องนะครับทำแค่สวยงามอย่างเดียว ก็ราคาก็ตามที่เป็นราคาขายทั่วไปนะครับแต่ว่าทุกอย่างมีเขาเรียกว่ารายละเอียดหมดน็อตเนิร์ดเป็นไทเทแท้ๆทุกอย่างคือแท้หมดนะครับอย่างเนี้ยพวกที่บอกก็คือพวกเนี้ยไทเทหมดไทเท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 เก็บไทเทเรียบทั้งคันเลยนะครับ เป็นธีมสีเทาม่วง คันนี้เขาชื่อน้องซาวเดอร์ใช่ไหมซาวเดอร์ ซาวเดอร์ยังไม่เสร็จรอล้อมาแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวจะรื้อทำล้อใส่ล้อใส่ยางแล้วก็ รอท่ออีกอย่างเดียวชุดไฟมีแล้วโคมอยู่ตรงนู้นนะครับก็เป็นโคมที่เป็นไฟ Full LED ที่สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เสร็จปั๊บเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูต่อสำหรับเจ้า New Forza 350 นะฮะ อ่ะแล้วก็ของผมน้องแพนด้าอยู่นี่น้องแพนด้า ยังคงอยู่ครับเดี๋ยวรอเอาไปทำเครื่องคันนี้สเต็ป 220G น่าจะต้องมีประมาณลูก 90 อ่ะแน่นอนเลยนะครับตอนนี้ก็จอดเก็บเอาไว้ก่อนรอให้ทุกอย่างเรียบร้อยก่อนหมายถึงว่ารอของอะไรครบก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะได้เห็น ตัว New Forza 350 น้อง Panda เราได้วิ่งทำเวลาให้ดูกันนะฮะ คงใช้เวลาอีกประมาณสักเกือบเกือบเดือนแล้วครับคันนี้ก็จะเสร็จแล้ว ซึ่งตอนนี้เรื่องของสวยงามพอละไม่แต่งละหมดตูดละนะครับให้ดูกันนะครับ อ่ะเรียบร้อย ก็ถือว่าจบอีกหนึ่งวันสำหรับการหาของแต่งเวลาอยู่ร้านเวลาไม่มีอะไรทำก็จะฟุ้งซ่านนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ของแต่ง Forza ที่ร้านมีเยอะมากเลยนะพวกแนวคาร์บอนนี่ก็คือมีหมดเลยนะครับคาร์บอนนี่มีทั้งคันเลยนะครับหน้าซิ่งคาร์บอนทุกชิ้นที่มีอยู่ตอนนี้มีหมดเลยแต่ว่าที่เป็นงานทั้งหมดก็จะเป็นงานของร้านเฟียสเท่านั้นนะครับมีหมดทั้งคันจริงๆนะครับจะเป็นบังโคลนหน้าบังโคลนท้ายอกกาบล่างกาบซ้ายกาบขวาหน้าซิ่งชิวหน้าตัวปิดแฮนด์อกไก่หรือฝาน้ำมันคือแล้วแต่เลยแล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากจะแทงอยากจะซื้อเอามาตัวไหนมาใส่ก็สามารถที่จะใส่ได้นะครับราคาก็ตามที่เขาขายกันทั่วๆไปนะฮะซึ่งผมก็จะบอกว่าตอนนี้ของแต่งที่เป็นแนวของ Forza ก็จัดมาได้เต็มๆเลยใครที่บอกว่ายังเล่น New Forza 350 อยู่แล้วอยากจะแต่งแบบว่าให้ผมออกแบบให้ก็บอกได้นะครับเพราะว่าผมก็จะมีแนวทางในการแต่งรถที่อาจจะไม่ได้ทำให้เพื่อนๆนั้นซ้ำกับคนอื่นเขานะครับ
ยางควิกที่ใส่ฟอร์ซ่าราคาเท่าไหร่ครับ
ยางควิกที่ใส่ Forza ราคาอยู่ประมาณ 2,000 ปลายๆเองครับถูกครับนั่นแหละดูได้นะครับดอกยางก็เป็นลายยางสายฟ้า จริงๆผมก็ไม่ได้ใส่แค่ Forza นะครับผมก็ใส่หลายคันละ ADV 350 ผมก็ใส่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวลองใช้งานจริงๆแบบจริงๆจังๆก่อนถ้ามัน work ผมก็จะเอามาขายอยู่เหมือนกันคือตอนนี้ขอให้เป็นลักษณะของการ test ก่อนซึ่งผมก็ต้อง test เองนั่นแหละ ถ้าผมไม่ test เองแล้วผมจะกล้าบอกลูกค้าได้ยังไงว่ามันดีหรือมันไม่ดีนะครับเพราะว่าเห็นราคาแล้วมันก็น่าตกใจไง 2,000 ไปปลายๆโคตรถูกเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละถูกและดีมันก็มีเนาะแต่ว่าก็ต้องลองดูกันว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
วาเลนติโน รอสซี่ถามว่า เอ็กแม็กโหลดหน้าพร้อมเปลี่ยนซีลโช้คเท่าไหร่ครับ
โหลดหน้าอยู่ 1,700 เปลี่ยนซีลโช้คอีกประมาณ 1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทเบ็ดเสร็จน่าจะประมาณเกือบๆ 4,000 ทำได้ครับมีของเลยนะครับ
ยางใส่แรม X300 เท่าไหร่ครับ
ยางใส่แรม X 300 เป็น IRC ครับที่ผมมีก็ราคาอยู่ประมาณ 3,000 ปลายๆ
เอาตรงยาง
3,000 ปลายๆได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว X 300 ถอดล้อยากมากถอดยางยากมากฉะนั้นก็ใส่ทั้งทีก็ใส่ให้มันดีๆเลยก็ได้แต่ IRC ก็โอเคนะผมว่าราคามันก็สมเหตุสมผลแล้วก็คุณภาพก็ดีด้วยนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ดูกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเรากำลังจะทำโปรเจกต์ Forza ต่อไปสำหรับความเร็วอันนี้ให้ดูขำๆนี่คือ Brembo นะครับ นี่ Brembo หูชิด ก็ถามว่าทำไมกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว เพราะเนื่องจากว่า Brembo หูชิดเนี่ยนะครับมันก็มีการเสื่อมได้ อันนี้คือลูกสูบ 34 34 30 นะครับ 30 30 อันนี้ ปัญหาของมันก็คือว่าเวลาใช้ไปครับน้ำมันเบรกแล้ววืดเบรกแล้วรั่วเบรกแล้วมันหาย ก็ไล่แทบตายไล่เท่าไหร่ก็ไม่หาย สรุปก็คือน้ำมันน่ะมันรั่วมาออกจากรูของซีลปั๊มครับ O-ring ปั๊ม O-ring ที่มันอยู่ตรงปั๊มนี่แหละครับมันรั่วออกมาครับพอมันรั่วออกมาปั๊บก็ทำให้แรงดันของระบบสุญญากาศในท่อยางในท่อไม่มีมันก็เลยรั่ว ถามว่าแล้วซ่อมได้ไหมผมจะบอกให้เป็นความรู้นะครับ กรณีของแบรนด์ Brembo เลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อจากร้านที่เป็นร้านตัวแทน แต่จริงๆแล้วตัวแทนของ Brembo มันก็ไม่มีเนาะมันมีแค่ไม่กี่ร้านเองที่ว่าขาย Brembo แบบจริงๆจังอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างนั้นฟูริขาย Brembo นะครับหรือร้านอื่นๆก็แล้วแต่ กรณีที่มันรั่วแบบเนี้ยซีลเขาไม่รับซ่อมนะครับ เขาจะไม่รับซ่อมซีลรั่วนะครับ คือ Brembo บอกว่าของอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยคุณจะต้องส่งกลับไปที่อิตาลีครับ ส่งกลับไปที่อิตาลีแล้วก็ให้ที่อิตาลีซ่อมแล้วก็เอากลับมาใช้นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าช่างประเทศไหนก็แล้วแต่หรือบางทีแล้วรื้อไม่ดีประกอบไม่ดีกลายเป็นว่าเบรกไม่ดีแล้วก็โทษว่า Brembo ห่วยเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่มีนโยบายที่บอกว่าจะขายเป็นอะไหล่ส่ง แล้วก็ไม่มีนโยบายที่จะให้ทาง dealer รับซ่อม แต่จริงๆแล้วมันซ่อมได้นะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆมี O-ring ยางที่เป็น O-ring แท้กันความร้อนได้ ซึ่งถามว่ามีขายไหมมี แล้วที่ร้านก็มีนะครับ ก็เลยเอามาทำการซ่อมให้กับลูกค้า แต่ค่าซ่อมไม่ใช่ถูกๆนะครับ รวมโอ ลิงแล้วก็ตกประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,000 กว่าบาท แต่ถามว่าลูกค้าโอเคไหม ลูกค้าก็บอกโอเค เพราะว่าซื้อปั๊มมา 6,000 6,500 ซ่อม 2,000 กว่าบาท ก็ดีกว่าไปซื้อปั๊มใหม่นั่นแหละนะครับ ฉะนั้นก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่อยากจะเอามาฝากเพื่อนๆ กรณีที่ว่าใช้ Brembo พวกหูชิดแล้วปรากฏว่าน้ำมันรั่ว น้ำมันเบรกซึม คุณก็ยังสามารถที่จะซ่อมได้ แต่ถ้าเกิดว่าไปตามร้านเขาก็จะไม่รับซ่อม เพราะว่าเขาจะไม่มี O-ring ที่แบบทนความร้อนแบบนี้นะครับอ่ะเอามาฝากแค่นี้แหละนะฮะ
รถเวฟ125ปี24วิ่งไรเดอร์ใช้เด็กออยดีไหม
ดีครับ ดีครับ ดีฮะ เพราะว่า Dex Oil ทดสอบแล้วกับรถที่ร้านแบตนะครับ ก็วิ่งทั้งวันวันละประมาณ 200กิโลก็ไม่ได้มีปัญหา เครื่องไม่ heat เครื่องไม่ร้อนเท่าไหร่ แล้วก็น้ำมันเครื่องไม่ขาดไม่หายด้วย ซึ่งเร็วๆนี้เดี๋ยว Dex Oil จะมีตัวที่เป็น Fully Synthetic มา ราคาโอเคเลยก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
เบาะที่ใส่รถพี่จอนทรงอะไรครับ
ทรง2ตอนครับ
โอเคครับ 2
นี่ครับเป็น2ตอน2ตอนไม่เตี้ยมากครับ เบาะ2ตอนนะฮะก็มีครับที่ร้านก็มี เบาะราคาเริ่มต้นประมาณ 3,000 ไปปลายจนถึง 4,000 กว่านะครับมีหลายแบบหลายทรงมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว Forza ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่บางคนก็ไม่ได้ชอบแบบแบนแบบแต่บางคนชอบแบบว่า2ตอนบางคนชอบแบบ VIP ที่ร้านก็มีหมดเลยฉะนั้นก็หายห่วงนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะมาเปลี่ยนเบาะที่นี่ก็มีจริงๆแล้วข้างบนเนี่ยมีรออยู่เลยเนี่ยข้างบนเนี่ย เป็นมีทั้งโครงแท้โครงเทียมผมมีหมดเลยอาจจะสูงหน่อยนะแต่ร้านผมมีนะครับเบาะ ถ้าขี่ Forza แล้วอยากจะมาหาเบาะสบายๆนุ่มๆใส่ แบบแป๊กๆเตี้ยๆก็มาได้เลยนะครับมีเก็บเอาไว้อยู่นะฮะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็คงจะทำการประกอบคันนี้ต่อแล้วก็เดี๋ยวเสร็จปั๊บเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูกันละกันว่ารถคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับกับตัวของ Forza น้อง Chowder 330,000 บาท แพงค่าทำแต่มันเป็นเรื่องจริงที่ทุกชิ้นมีราคาหมดนะครับก็รอติดตามแล้วกันเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะรีบประกอบรถต่อนะครับใครที่จะมาใช้บริการก็มาได้นะครับเพราะว่าร้านปิด 2 ทุ่มนะครับเวลานี้ก็กี่โมงวะ 5:30 ก็ยังมีลูกค้าอยู่เลยโอเคโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ